ในหลวงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม เจ้าคุณพระสินีนาฏ พิลาสกัลยาณี เป็นผู้แทนพระองค์ไปในงานบำเพ็ญพระราชกุศลครบ ห้าสิบ วัน พระราชทานศพ สมเด็จพระญาณวชิโรดม เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา วันที่ แปด กุมภาพันธ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้เจ้าคุณพระสินีนาฏ พิลาสกัลยาณี เป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลครบ ห้าสิบ วัน พระราชทานศพ สมเด็จพระญาณวชิโรดม วิริยังค์ สิรินธโร ณ อาคารบุญญาวาส วัดธรรมมงคล เถาบุญนนทวิหาร เขตพระโขนง กรุงเทพมหานคร ในการนี้เจ้าคุณพระสินีนาฏ จุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัย ถวายความเคารพพระราชอาสน์ เมื่อพระสงฆ์สิบรูป สวดพระพุทธมนต์จบ ทอดผ้าไตรจำนวนสิบไตร จากนั้นจุดเทียนดูหนังสือเทศน์ ให้เจ้าพนักงาน พระราชพิธี เชิญไปตั้งที่ธรรมาสน์ และจุดธูปเทียนเครื่องฟังธรรม พระมหาโพธิวงศาจารย์ เจ้าอาวาสวัดราชโอรสาราม ให้ศีล เมื่อรับศีลแล้วไปจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ที่หน้าโกศศพ สำหรับศพฟังธรรม หลังจากพระมหาโพธิวงศาจารย์ แสดงพระธรรมเทศนาจบ เจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี จุดธูปเทียนเครื่องบูชากบะมุก ที่หน้าพระสวดธรรมคถา พระสงฆ์สี่รูป สวดพระธรรมคถาจบ เจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี ประเคนเครื่องไทยธรรมบูชากัณฑ์เทศน์ และทอดพระไตรถวายพระธรรมเทศนา และสบงถวายพระสวดธรรมคถา พระสงฆ์บังสกุล เจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีกรวดน้ำ แล้วไปจุดธูปเทียนเครื่องบูชากระบะมก ที่หน้าพระสวดอภิธรรม พระพิธีสวดอภิธรรมหนึ่งจบ เจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี กราบที่หน้าเครื่องนมัสการ ถวายความเคารพพระราชอาสน์ แล้วเดินทางกลับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก เฟซบุ๊ก คุณจันเจ้าอ่อนนภัก ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ